สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้ก็ เพิ่งจบจากการประชุมครม.นัดแรกนะครับ ธรรมดาแล้วทาง ท่านโฆษกรัฐบาลจะเป็นผู้แถลงแต่วันนี้ ก็เข้าใจว่า พี่น้องสื่อมวลชนอยากจะได้ยินอะไรที่ ดีๆที่ครม.นัดแรกทำออกมานะครับผมก็จะ แถลงโดยสังเขปแต่เดี๋ยวท่านโฆษกจะมาลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องทั้งหลาย ที่มีการพูดคุยกันวันนี้ในคณะรัฐมนตรีนะครับ <coughs> วันนี้เรามีการสรุปวาระครม.หลายเรื่องนะครับเรื่องแรกเลยที่มีการพูดคุยกันคือเรื่องการจัดตั้งคณะกรรมการ จัดงานพระราชพิธีเฉลิมพระเกียรติ ครบรอบ6 รอบ 72 พรรษาของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในปีหน้านะครับเพื่อให้สมพระเกียรติ และทำขอให้ประชาชนมีส่วนร่วม เรื่องที่สอง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทุกคนอยากให้มีอยากให้เกิดขึ้น นะครับเราก็มีการ สั่งการไปเลยนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาความเห็นต่าง ในเรื่องรัฐธรรมนูญปี 2560 เห็นชอบให้คุณ ภูมิธรรมเวชยชัย ท่านรองนายกคนที่หนึ่ง เป็นผู้รับผิดชอบแต่งตั้ง คณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติ โดยยึดเอาแนวทางของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญ และใช้เวทีรัฐสภาในการหารือรูปแบบแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และประชามติเพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนร่วมออกแบบกฎกติกา ที่เป็นประชาธิปไตยร่วมกัน เรื่องที่3เรื่องวีซ่าฟรีชั่วคราว เพื่อให้มีการสับสนนะครับวีซ่าฟรีหมายความว่าการ ยกเลิกการขอเข้า เดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ของประเทศจีนและคาซัคสถาน นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็ได้รับทราบกันดีอยู่แล้วเพียงแต่วันนี้ก็เป็นการ make it official จริงๆนะครับมี แถมของคาซัคสถานมาด้วยเพราะว่าเป็นชาติที่อยู่ในเขต ยุโรปซึ่งมี ภาวะฤดูหนาวที่รุนแรงแล้วก็ ดูจากสถิติที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นภาคส่วนเป็นประเทศที่มี ผู้อยากเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเยอะขึ้นเรื่อยๆกราฟอยู่ในแนวขึ้นตลอดนะครับ ทั้งสองประเทศนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนเป็นต้นไป นะครับถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ปีหน้าเป็นการยกเว้นชั่วคราวนะครับชั่วคราวเพื่อดูผลกระทบทั้งหลาย นะครับข้อนี้ยืนยันนะครับว่าเมื่อวานก็มีการพูดคุยกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นฝ่ายความมั่นคง นะครับททท.หรือการท่าอากาศยานเพื่อ ให้แน่ใจว่าทุกภาคส่วนของเราพร้อมรองรับนะครับ เรื่องที่ 4 มีการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะครับเรื่องนี้ก็สอดคล้องกับนโยบายที่เราหาเสียงไป นะครับเป็นเรื่องของการ ดึงศักยภาพของ ประชาชนชาวไทยทุกคนออกมานะครับเพื่อเสริมสร้างรายได้เพิ่มโอกาส ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนครับ เรื่องการพักหนี้เกษตรกร นะครับก็มีการ ตกลงกันนะครับว่าจะมีการพักหนี้เกษตรกรและธุรกิจขนาดเล็กเป็นระยะเวลา 3 ปีนะครับ เรื่องที่ 7 เป็นเรื่องที่เราไม่มีเคยพูดคุยกันผมไม่ได้มีการ แย้มถึงเรื่องนี้เลยแต่ว่า ผมตระหนักดีครับว่าเรื่องของกระแสเงินสดของทุกๆคนในกระเป๋าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราถึงมีการดำริให้เปลี่ยนการจ่ายเงินข้าราชการ จากเดือนละ1รอบ เป็นเดือนละ2รอบ นะครับโดยรายละเอียดก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง โดยคาดว่าจะมีผลบังคับใช้ วันที่1มกราคมปีหน้าเป็นต้นไป ต้องมีการแก้ไขระบบอะไรหลายๆอย่างถึงทำเลยไม่ได้นะครับ เรื่องนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นเรื่องบรรเทาทุกข์ให้กับข้าราชการชั้นผู้น้อยได้เยอะพอสมควรถ้ามีการจ่ายเงินเดือน2รอบจะได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะครับไม่ต้องคอยให้ถึงสิ้นเดือนก่อนก็จะมีเงินแบ่งจ่ายออกมานะครับ เรื่องค่าไฟเป็นนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเรามีการพูดคุยกัน นะครับ ลดค่าไฟฟ้าเป็น 4.10 4 บาท 10 สตางค์ต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง นะครับซึ่งจาก4 บาท 45นะครับซึ่งอันนี้ก็ผมเชื่อว่า เยอะกว่าที่พี่น้องคาดไว้นะครับ เริ่มในรอบบิลเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป นะครับ ลดราคาน้ำมันดีเซล ซึ่ง เป็น ค่าใช้จ่ายสูงสำหรับภาคขนส่งนะครับ ให้ต่ำกว่า30 บาทต่อลิตร เข้าใจว่าจะเริ่มต้นได้วันที่ 20 กันยายน นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคร่าวๆที่ผมพิกมาว่าเป็นไฮไลท์สำหรับการประชุมครม.นัดนี้ นะครับเดี๋ยวคณะโฆษกจะมีการ แถลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ
ในส่วนของเบนซินมีการพิจารณาหลังจากนี้ไหมคะ
เรื่องเบนซินมีการพูดคุยกันครับแล้วก็ต้องดูให้ดีถึง กลุ่มผู้เดือดร้อนจริงๆนะครับเดี๋ยวก็คงจะมีมาตรการค่อยทยอยออกมานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ